นนกุลพร้อมสร้างครอบครัวกับแอฟ ฝันอยากมีลูก หลังจากนางเอกสาวแอฟ ทักษอรได้เปิดใจถึงการมีลูกคนที่สองไปแล้ว ล่าสุดในงานคมชัดลึกอวอร์ด นนกุลชานนท์นั้นก็ได้เปิดใจอัปเดตถึงเรื่องในอนาคตให้ฟังว่า เรื่องมีลูกคนที่สอง อย่างที่พี่แอฟพูดเลยครับ เป็นเชิงถามมาตอบไป อย่างที่ผมเคยพูดไป การสร้างครอบครัวของผมคือการมีลูกเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้ว ถือว่าเป็นคำตอบที่ทำผมรู้สึกไปในทางเดียวกันครับ ที่แฟนๆคาดหวังเรื่องข่าวดีเร็วนี้ ผมก็หวังว่าเร็วๆนี้เหมือนกัน เพราะผมเองนั้นก็อยากจะขยับสถานะเหมือนกัน ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี เรื่องของการสร้างครอบครัวอย่างที่บอกไปเลยครับ ว่าถ้าอยากมีครอบครัวเราก็อยากจะมีลูกด้วย ในความฝันของผม เรื่องสถานะตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ แต่เราก็สนิทใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องของมุมมองมากกว่าเรื่องบางเรื่องก็อาจต้องเป็นเรื่องส่วนตัวไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเรื่องนี้ผ่านเมื่อไหร่จะขยับสถานะแน่นอนครับ ตัวผมไม่ได้มีเงินทองล้นฟ้า ส่วนตัวคิดว่าผมอยู่ในฐานะที่ไม่ได้ลำบากอะไร ถ้าเกิดอยากจะสร้างครอบครัวก็พร้อมประมาณหนึ่ง อย่างที่บอกว่าวันไหนมีลูก มีครอบครัว มีงานแต่ง เราก็จะพร้อมที่จะหยุดงานไปพักหนึ่ง เพื่อที่จะไปโฟกัสเรื่องของครอบครัวให้มันคงที่ไปเลยวันนั้นค่อยกลับมาทำงานใหม่ ถ้าบอกว่าอันไหนไม่พร้อมที่สุดในการที่จะสร้างครอบครัวกับพี่เขา คงเป็นเรื่องของบ้านที่คงต้องสร้างแยกออกไป จริงๆก็มีเงินเก็บประมาณหนึ่งแล้วครับ มันเป็นเรื่องที่เราสองคนมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะ move ไปอีกสเต็ปหนึ่งเมื่อวันนั้นมาถึงแล้ว ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นเรื่องระยะเวลาในการสร้างบ้านมากกว่า นนกุลให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งเนี่ย ถ้าเป็นแม่แอฟเราคงนั่งยิ้มแก้มปริไปเลยละค่ะ ชัดเจนทุกรอบจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ